โอ้ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คุณป้าคนสวย คุณป้าตั้วนะคะ
ค่ะ
กำลังสนุกสนานเก็บเห็ด Winter Chanterelles. Oh my God เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงคริสต์มาสเราก็มาฉลองในป่านะคะ ฉลองในป่าเห็ดนะคะ ว้าว สุขล้วนๆ ค่ะ
งามหลาย
สุขของคนป่านะคะ
คนส่องป่า
<laughs> Oh my goodness, I'm so happy. ว้าว เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน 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 เนี่ย อ่อนซ้อนป่าเห็ด อ่อนซ้อนเห็ดค่ะ
อ่อนซ้อนดิน อ่อนซ้อนหญ้า อ่อนซ้อนเห็ดหูกแม่ฮ้าง อ่อนซ้อนสาวแม่ฮ้าง กองก้นเก็บแต่เห็ด
โอเค มีความสุขค่ะ อยู่ในป่า เนี่ยค่ะ โอ้โห ยิ่งอากาศยิ่งหนาว เขายิ่งขึ้นหลายค่ะพี่น้อง เนี่ยเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดนะคะ เนี่ย โอ้โห นี่ก็จะปีใหม่แล้วค่ะ อากาศยิ่งหนาวยิ่งเยอะค่ะ โอ้โห
ได้อาหารจากไอ้
เนี่ยค่ะ ดูนะ
จากหิมะเนาะ
จากดินนั่นแหละ เขาชื้น เขาอุดมสมบูรณ์ เนี่ยค่ะ โอ้โห ดูสิป้า ใส่หมวก Santa Claus. Merry Christmas. Merry Christmas in the jungle. Jungle girl.